ครับก็ขออนุญาตนะครับวันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนะ วันนี้หัวข้อธรรม วันนี้ก็คือ เวทนาห้านะครับ คำว่าเวทนาหรือเวทนา คือธรรมชาติที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์นะครับ ซึ่งเกิดกับกายบ้างใจบ้าง เวทนานั้นนับเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า ที่เราเรียกว่าเวทนาขันธ์ นะครับ โดยสภาวะมันเป็นปรมัตถ์ เป็นเจตสิกปรมัตถ์นะครับ พระพุทธองค์ทรงจำแนกเวทนาไว้โดย นัยยะต่างๆนะ เวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัย อายตนะภายในและภายนอกกระทบกันนะครับเช่นตาเห็นรูปหูฟังเสียง นะลิ้นได้รสนะกายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างไรใจ ตรึกนึกถึงอารมณ์นะครับ ก็เกิดจากอายตนะภายในและอายตนะภายนอกและวิญญาณเข้ามาประจวบกันเข้า นะครับเมื่อมีการกระทบก็ทำให้เกิดเวทนา การเสวยอารมณ์ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมอารมณ์ที่มากระทบ นะครับถ้าเป็น ของประณีตก็ทำให้เราอารมณ์ดีน่าใคร่น่าปรารถนา นะเวทนาก็ออกมาในด้านดี ถ้า เป็นของไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาก็ออกมาในด้านที่ไม่ดี นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่มากระทบ ในขณะนั้นๆนะ จะเป็นสิ่งที่ ทำให้ใจเรารู้สึกสบายผ่อนคลายหรือว่าทำให้จิตเราหรือใจเราเน่ะรู้สึก ขุ่นมัว ฉะนั้นแล้วเวทนาจึงออกมาในรูปของกลางๆโดยเฉพาะคำว่าเวทนาเป็นคำกลางๆนะครับ ไม่ได้เป็นสุขหรือไม่ได้เป็นทุกข์ แต่ในที่นี้ ในเวทนาห้านี้แสดงไว้5อย่างนะ ซึ่งแตกต่างจากเวทนาสาม เวทนาสามก็จะมีสุขทุกข์และก็อุเบกขาหรือไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ในเวทนาห้านี้แยกสุขออกมานะครับแยกทุกข์ออกมาอีก ข้อหนึ่งสุข เวทนาห้านี้หมายถึงสุขที่เกิดขึ้นทางกาย นะ เพราะกระทบกับสิ่งที่ดีเช่น สิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับ กายของเราอยู่ในสถานที่สบาย นะร่างกายมีความสุขสบายมีความแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว เพราะฉะนั้นคำว่าสุขหมายถึงสุขที่เกิดขึ้นทางกาย ข้อสองทุกข์ คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกาย นะครับเขาได้กระทบกับอารมณ์ที่ไม่ดีมีการถูกเบียดเบียนด้วยโรคภัย นะมีการหิวกระหายต่างๆนานาพบเจอกับอากาศที่หนาวจัดร้อนจัดอย่างนี้เป็นต้น จึงเรียกว่าทุกข์ เพราะฉะนั้นในเวทนาห้านี้สุขหมายถึงสุขทางกายทุกข์ก็หมายถึงทุกข์ทางกาย ข้อที่สามโสมนัส ได้แก่ความสุขความปลื้มใจความดีใจความชื่นใจ อันนี้เป็นสิ่งที่กระทบกับใจ นะครับ ก็คือสุขใจแต่ว่าเราเรียกว่าโสมนัส เช่นเดียวกันครับกับข้อที่สี่คือโทมนัสหมายถึงความไม่สบายใจความทุกข์ใจ นะเกิดขึ้นได้เพราะประสบกับอารมณ์ที่ไม่ดี นะครับเช่นการพลัดพรากจากสิ่งที่ ตนรักการได้พบเจอกับสิ่งที่ตนไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้น ในเวทนาห้าจึงแยกเป็นสุขกายและสุขใจคือโสมนัส และทุกข์กายและทุกข์ใจนะคือโทมนัส รวมทั้งข้อที่5ก็คืออุเบกขาคือความรู้สึกเฉยๆ นะครับไม่แสดงออกมาในรูปของ ความรู้สึกสุขหรือทุกข์ประการใด นะ แต่ถ้าจะ สงเคราะห์ในเวทนา3ก็ได้นะครับในเวทนา3นะก็คือสุขทุกข์แล้วก็อุเบกขา แต่ในเวทนา5นั้นแยกสุขออกมาเป็นสุขกายและสุขใจ2ข้อ ทุกข์กายและทุกข์ใจอีก2ข้อรวมกับอุเบกขาจึงเป็น5ข้อนะครับ ลำดับต่อไปจะว่ากันถึงเรื่องของสังวร5นะครับสังวร5ประกอบไปด้วย ศีลสังวร สติสังวร ญาณสังวร ขันติสังวร วิริยะสังวร สังวรในที่นี้หมายถึงการ ระวังนะครับการสำรวมระวัง ป้องกันความชั่วไม่ให้เกิดขึ้น ทำความดีให้เพิ่มพูนขึ้น ซึ่งเป็นมาตรฐานในการยกระดับความประพฤติของตัวเอง นะให้มีความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติ จากระดับศีล จนถึงการละความชั่วและการบำเพ็ญความดีขั้นละเอียด ซึ่ง ก็จำเป็นต้องอาศัยการสำรวมระวัง ตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับข้อ1ศีลสังวรหมายถึง การสำรวมระวังตามสิกขาบท ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ด้วยการไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10หรือปาฏิโมกขสังวรศีล คือการสำรวมระวังในพระปาฏิโมกข์ ไม่ละเมิดในข้อที่ทรงห้าม และก็ทำตามข้อที่ทรงอนุญาตนะครับ สำหรับพระภิกษุของเรานั้น ท่านหมายเอาการทำให้สมบูรณ์ในปาริสุทธิศีลสี่ นะก็คือปาติโมกขสังวรสำรวมในพระปาติโมกข์ นะครับอินทรีย์สังวรสำรวมในอินทรีย์หก อาชีวปริสุทธิ เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ และปัจจยขเวขณะนะก่อนบริโภคปัจจัยสี่คือ จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและยารักษาโรคให้พิจารณาเสียก่อน นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งคือศีลสังวร ข้อที่สองสติสังวร คือการสำรวมด้วยสติ โดยอาศัยสติเป็นเครื่องระลึกถึงเรื่องที่ทำคำที่พูด สิ่งที่คิดแม้นานมาแล้ว ก่อนที่จะทำจะพูดจะคิดอะไรให้อาศัยสติระลึกถึงการกระทำเหล่านี้ นะ คอยสกัดกั้นใจไว้ไม่ให้เกิดความกำหนัด ขัดเคือง ลุ่มหลงหรือมัวเมาในอารมณ์ที่ผ่านเข้ามากระทบ ที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกก็คือญาณสังวร สำรวมด้วยญาณ คำว่าญาณ เป็นชื่อของความรู้หมายถึง การใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ให้เกิดความรู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้ใจตกไปสู่อำนาจของอารมณ์ต่างๆจนจิต นะ ไม่ตกไปสู่อำนาจของกิเลสทั้งหลาย นะ จึงเรียกว่าญาณนะครับการสำรวมระวังญาณนี้ นะ ต้องตามในแห่งพุทธภาษิต ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในทุกขธรรมสูตร สังยุตตนิกายความว่าที่เรียกว่าสังวร เพราะเห็นรูปด้วยตาแล้ว ย่อมไม่น้อมไปในรูปอันน่าปรารถนา ย่อมไม่ขัดเคืองในรูปอันไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งกายาคติไว้ มีใจหาประมาณมิได้ ย่อมรู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันลามก อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่เธอตามความเป็นจริง นะครับ ส่วนที่ ไม่น่าละเอียดนะแต่ว่า ชื่อไม่น่าละเอียดเท่าไหร่นะเพราะว่าท่านกล่าวถึงขันติสังวรซึ่งเราท่านก็รู้กันอยู่ว่าขันติก็คือความอดทนอดกลั้น นะ แต่ละเอียดยิ่งกว่าญาณสังวรอีก นะครับ เพราะว่าท่านแบ่งขันติออกเป็นสามประเภทคือ ตีติขาขันติ อดทนด้วยกลั้นไว้หรือทนไว้ตปะขันติ อดทนจนเป็นตปะเดชะคือเอาชนะสิ่งที่เป็นข้าศึกได้ และอธิวาสนขันติ อดทนจนสามารถ ให้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ เป็นเหมือนมิตรของตนและใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ การสำรวมระวังด้วยขันติชนิดนั้นๆหมายถึงการไม่แสดงอาการอ่อนไหวไปตามอารมณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติ หรือเรื่องทุกขเวทนาทางกายความไม่สบายใจ ต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่แสดงอาการขึ้น นะครับสามารถรักษาปกติภาพของตนไว้ในทุกกรณี อันนี้ก็ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับส่วนข้อที่5นะครับสังวรข้อที่5ก็คือวิริยะสังวร การสำรวมระวังด้วยความเพียร ที่บุคคลยึดหลักประธาน นะคือความเพียร4เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ก็คือ สังวรประธานเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน ปหานประธาน เพียรระมัดระวัง นะ และทำบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วภายในใจ ให้หมดไป ภาวนาประทาน คือเพียรพยายามสร้างกุศลความดีที่ยังไม่มี ให้เกิดขึ้น และอนุรักขประทานคือพยายามรักษาความดีของตนที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ให้เสื่อมไป อันนี้คือ สังวรทั้ง5นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยศีลสังวร ศีลสังวรนะครับแล้วก็สติสังวรญาณสังวร ขันติสังวรและวิริยะสังวร หัวข้อต่อไปนะครับจะกล่าวถึงสุทธาวาส5สุทธาวาส แปลว่าที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ หากจะมีคำถามว่าแล้วผู้บริสุทธิ์นั้นบริสุทธิ์จากอะไร ก็คงจะตอบได้อย่างเดียวว่าบริสุทธิ์จากกิเลส ที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ท่านมีวงเล็บไว้ด้วยว่าอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ ผู้ที่จะไปเกิดในที่นี้ จะละกิเลสคือสังโยชน์ สังโยชน์เครื่องผูกใจสัตว์ได้อย่างสิ้นเชิง5ประการ ก็คือสักกายทิฏฐิ มีความ ถือตัวถือตนถือเราถือเขา นะครับ มีความยึดถือยึดมั่นในตัวตนในขันธ์ห้า แล้วก็ละวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเคลือบแคลงใน พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ในไตรสิกขา นะครับในเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตชาตินี้ชาติหน้า ยังมีความลังเลสงสัยอยู่ แล้วก็ต้องละศีลัพพตปรามาสคือการยึดมั่นด้วยศีลด้วยวัดข้อปฏิบัติ รวมถึงการละกามราคะคือ การละความตรึกนึกคิดด้วยความกำหนัดในวัตถุกรรมทั้งหลาย ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนา และข้อสุดท้ายนะครับต้องละปฏิฆะ คือความหงุดหงิดงุ่นง่านไม่พอใจ ไม่ชอบใจไม่ยินดีในคนในสัตว์ในสิ่งทั้งหลาย โดยสรุปว่าผู้ที่ละ5ข้อสังโยชน์เบื้องต่ำ5ข้อนี้ได้ นะ ก็ต้องเป็นพระอนาคามี เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นสุทธาวาสจึงเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ซึ่งประกอบไปด้วยอวิหา อตัปปา สุทัสสาสุทัสสีและอากนิฐา นะครับสุทธาวาส5อวิหานะเป็นที่อยู่ของผู้ ไม่ละ นะ ไม่ละไปเร็วคือผู้ดำรงอยู่นาน ท่านที่เกิดในพรหมโลกชั้นนี้ นะเป็นผู้มีสัตว์อินทรีย์คือความศรัทธา นะ มีความศรัทธาแก่กล้าเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า ส่วนอตัปปานั้นเป็นที่อยู่ของท่านผู้ไม่เดือดร้อนกับใครๆซึ่งตามปกติแล้ว พระอริยบุคคลระดับนี้ ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าท่านที่เกิดในชั้นนี้จะไม่เดือดร้อนยิ่งไปกว่า เหตุที่ท่านทำให้ท่านเกิดในพรหมโลกชั้นที่สองเพราะว่า ท่านเป็นผู้มีวิริยินทรีย์ คือมีความเพียรมาก นะครับ ส่วนสุทัสสา เป็นผู้ที่อยู่เป็นที่อยู่ของผู้ที่ปรากฏโดยง่าย มีรูปลักษณ์น่าดูน่าชม สิ่งที่ท่านทำให้ท่านได้บังเกิดในพรหมโลกชั้นนี้ก็คือสตินทรีย์ คือการเป็นผู้มีสติดำรงคงมั่นรู้ทันเท่าอารมณ์ นะครับอย่างต่อเนื่อง นะ และสุทัสสี เป็นที่อยู่ของท่านผู้เห็นได้โดยง่าย หรือผู้เห็นได้ชัดเจน ประจักษ์แจ้งแก่สายตาของบุคคลทั้งหลาย พระอนาคามีในชั้นนี้ เป็นผู้มีสมาธิแก่กล้ายิ่งนัก และ สุทธาวาสชั้นสุดท้ายคืออากนิฐา แปลว่าเป็นที่อยู่ของท่านที่ไม่มีลักษณะด้อย หรือเป็นผู้ที่สูงสุด ท่านที่บังเกิดในพรหมโลกชั้นนี้ อุบัติขึ้นด้วยอำนาจของปัญญินทรีย์ที่แก่กล้าคือปัญญา ของท่านนั้นสามารถมองสิ่ง ต่างๆทั้ง กระบวนการ การกำเนิดของสิ่งนั้นๆได้อย่างชัดเจน ว่ามีปัจจัยมาจากอะไรมีสาเหตุมาจากอะไร พระอนาคามีทั้ง5ประการนี้เป็นผู้ที่อุบัติบังเกิดในสถานที่ แห่งนั้น แล้วก็จะนิพพานในสถานที่แห่งนั้นนั่นเอง การนิพพานของพระอนาคามี ท่านก็จำแนกแสดงไว้ว่าประเภทที่หนึ่ง อันตราปรินิพพายี คือหลังจากได้อุบัติบังเกิดในสุทธาวาสแล้ว ท่านจะบรรลุ อรหันต์เป็นพระอรหันต์ ในขณะที่อายุของท่านยังไม่ถึงกึ่ง เช่น สมมุติว่าอายุไข100 ปี ก็จะบรรลุ เป็นอรหันต์เมื่อต่อก่อนจะครบ50 ปีอย่างนี้เป็นต้น ประเภทที่สอง คือประเภทอุปหัจจปรินิพพายี ท่านผู้นี้จะนิพพานเมื่ออายุเลยกึ่งหนึ่งไปแล้ว จนจะสิ้นอายุไข สมมุติว่าถ้าอายุไขกำหนด100 ปี ก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ เมื่ออายุประมาณ80 ปีหรือ90 ปีเป็นต้นหรืออาจจะเกือบ100 ปี ประเภทที่3คือสสังขารปรินิพพายี ท่านผู้จะนิพพานโดยใช้ความเพียรพยายามมาก อาจจะต้องมีตัวกระตุ้นให้ท่านเกิดใช้ความเพียรพยายามจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ประเภทที่4อสังขารปรินิพพายี ท่านที่จะบรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์และปรินิพพาน โดยไม่ต้องใช้ความเพียรมากนัก คือแม้จะไม่มีอะไรมากระตุ้นไม่มีอะไรมาชักจูง แต่เป็นเพราะความแก่กล้าของบารมีธรรมของท่าน ท่านก็พร้อมที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ และประเภทที่5มาครบยังครับ ครบแล้วนะ
จำ จำ
จตุจันทร์พิเศษบอกเช้าว่าผมได้ยินผมไม่ใช่ผมเห็นที่นั่งว่างผมก็เลยว่ายังไม่ครบ อาจารย์ตู่ดูงานอยู่ครับโทรมาแจ้งแล้ว กับอาจารย์ทิเบต
อีกรูปหนึ่งมานัดยัง มาครบอีกนะ
มาครบยังผมเห็นที่นั่งว่างอยู่ก็เลยยังไม่ได้หยุด
มานัดมาครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ ครบแล้วใช่ไหม
มีกี่รูปมานะ มีหก หก หนึ่งสองสาม